<laughs> พี่ปิงนะฮะก็รอเวลาสามปีพิสูจน์กันสวัสดีค่ะพี่ปิง
อ๋อ
เป็นยังไงล่ะพี่ปิง พี่ปิงคะอ่ะพี่ปิงพร้อมหรือยังเอ่ยอ่ะไปส่งลูกอีกป่ะ
ครับม่อนครับครับพี่ม่อนครับ
อ่ะ อยู่ที่รถ
ครับพี่ม่อนครับ
อยู่ที่รถใช่ไหม
ใช่ครับพี่
อ่าเดี๋ยวถ้าถ้าอยู่ที่รถพี่ก็พูดไปกับคุณปิงนิดหนึ่งนะฮะเป็นยังไงบ้างฮะอ่ะคน
ก็
เกิดปีเสือขึ้นครองประเทศละผู้นำละ
จริงอยู่พี่อ๋ออุ้งอิงนี่ปีเสือเหรอ
ก็รอโหวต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 ค่ะคุณปิง เขาเกิดปีเสือนะ
ไอ้ยา
คุณ คุณปิงเกิดปีลิงอ่ะลิงเล่นกับเสือได้ พี่เกิดปีหมาหลบไว้ก่อน <laughs> เชิญค่ะ
ก็ ก็ผมว่าเกิดปีเสือไอ้ยไม่ใช่เกิดปีลิง ลิงอ่ะก็จะไม่ค่อยถูกกับเสือ
อืม อืม
นะแต่จะพูดอย่างนั้นก็ไม่ได้เพราะว่าแม่ผมก็ปีเสือผมก็อยู่กับแม่ผมจนถึงทุกวันเนี้ยพี่
ใช่ใช่
เออหยิกหยิกหยอกหยอกกัดกัดกัน
แม่พี่ก็เสือ อืม ดุเหมือนกันแม่พี่อ่ะมา
เออ อ่ะดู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 อ่ะ
<laughs> ดุเหมือนกันนะ
ทีนี้ก็ ทีนี้ก็เอ้ยก็ตามสไตล์เลยนะตามสไตล์คนปีเสือนะคุณอุ้งเขาก็มีความเด็ดขาดอ่ะดูได้จากกรณีคุณวันคุณเฉลิมเนี่ยก็ถือว่าโชว์ฝีไม้ลายมือได้ อ่าเหี้ยมหาญดีนักแลนะครับอ่า
อืมดี
คือ
<laughs>
คือผมมองว่าอย่างนี้พี่เอาเอาตามเนื้อผ้าก่อนการที่คุณอุ๊งอิ๊งมาเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยมันมันทำให้เราอาจจะมองได้ว่าการเมืองเนี่ยเข้าสู่โหมดที่มีความเสถียรสูงมาก
อ่าอืม
นะครับมีความเสถียรสูงมากเลยนะครับมันอาจจะมีความเสี่ยงในด้านอื่นๆนะ แต่ถ้าเอาเอาเท่าที่เห็นเนี่ยคือมันสูงเพราะอะไรเพราะว่าถ้าเป็นตอนคุณเศรษฐาเนี่ยใครจะบอกว่าเขาจะอยู่ได้นานครบสี่ปีเนี่ย ยากมาก นะครับคือมันคนที่จะบอกได้แล้วก็มีความเข้มแข็งขึ้นมาก็ต้องเป็นคุณอุ๊งอิ๊งนั่นแหละที่เคยพูดสังเกตป่ะว่าตอนนั้น Impact ที่เกิดขึ้นตอนที่คุณเศรษฐาตั้งคุณวิษณุเครืองามเข้ามาช่วยครับ ก็ต้องได้คุณอุ๊งอิ๊งพูดกับบรรดาสสว่าอะไรพูดว่า เอ่อถ้าไม่มีคุณเศรษฐาก็ไม่มีรัฐบาลนี้อ่าก็รัฐบาลก็จะอยู่ไม่ได้นะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยก็จำเป็นนะครับคือพูดง่ายๆคือถ้าไม่มีคุณวิษณุคุณเศรษฐาก็จะไม่รอดถ้าคุณเศรษฐาไม่รอดรัฐบาลก็ไม่รอด นี่คือคำพูดของคุณอุ๊งอิ๊งพอพูดเสร็จปุ๊บทุกคนเงียบเลย เห็นไหมฮะมันคือ power of คนปีเสือเอาไม่ใช่ power of คุณอุ๊งอิ๊ง โอเคนะฮะ ฮัลโหล
ได้ยินค่ะพี่ปิงเชิญเลยค่ะพี่กำลังฟังพี่ปิงอยู่ค่ะ
ฮัลโหลครับ อ่า อ่าเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นภาพของความนิ่งเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นเพราะว่า นาทีนี้มันเหมือนแบบเหมือนตัวจริงได้ได้ทำงานโอเคเราอาจจะบอกว่ามีหลังฉากแต่ว่ามันก็พออนุมานได้ว่าหลังฉากกับตัวจริงเนี่ยมันก็เกือบเกือบเป็นคนเดียวกันเพราะเขาเป็นพ่อลูกกันโอเคนะครับ มันมันจะดูโอเคกว่าตอนเป็นคุณเศรษฐาเพราะตอนเป็นคุณเศรษฐา ถ้าในแง่ของเรื่องของความความ ความมั่นคงทางด้านการเมืองเนี่ย มันดูบางๆอ่ะก็ไม่รู้ว่าเราจะฟังใครเราจะสังเกตได้เลยว่าตลอดหนึ่งปีที่คุณเศรษฐาดำรงตำแหน่งนายกสิ่งที่ได้เห็นก็คือโอเคการขับเคลื่อนกลไกของรัฐการพยายามที่ใช้กลไกของรัฐเนี่ยในการที่จะประคับประคองเศรษฐกิจพยายามที่จะเดินสายไปต่างประเทศเรียกให้นักลงทุนเข้ามาอันนี้เราเห็นเรื่องของความสามารถของความขยันในการบริหารจัดการตรงนี้แต่ถ้าในแง่การผลักดันนโยบายอ่ะเราจะ เพราะว่านโยบายที่มี impact ต่อเศรษฐกิจแล้วก็สังคมจริงๆอ่ะผลักดันออกมาไม่ได้เลยเพราะว่าสไตล์ของคุณเศรษฐาก็ต้องเป็นสไตล์บริหารอำนาจเกรงใจมันไปซักทุกคน ถูกไหมจะทำอะไรทีก็ ทำไม่ได้อ่ะพี่พูดง่ายคือทำแล้วมันทำไม่ได้อ่ะก็ทำเท่าที่ตัวเองจะทำได้อ่ะ มันมันมันก็เลยได้ออกมาเป็นอย่างที่หนึ่งปีที่ผ่านมาแต่ทีนี้ถ้าเป็นคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยการตัดสินใจของคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นที่สิ้นสุด จริงๆอ่ะอย่างก่อนหน้านี้ถ้าคุณเศรษฐาตัดสินใจแล้วยังต้องรอดูว่าเอ้ยแล้วคุณอุ๊งอิ๊งคุณทักษิณเขาจะคิดยังไงใช่ไหมอ่ะตอนนี้คุณอุ๊งอิ๊งตัดสินใจก็ถือว่าคุณทักษิณก็ต้องให้เครดิตลูกแน่ๆนั้นมันมันให้ภาพที่อาจจะดูแน่นขึ้นนะครับส่วนความรู้ความสามารถนะเอ่อในแง่ของการจัดการรัฐบาลในการที่จะฟื้นฟูเศรษฐกิจเนี่ย อันนี้ก็ต้องยอมรับว่าคงต้องใช้เวลาพิสูจน์อะพี่แล้วมันก็คง
ค่ะ
มันก็ต้องขึ้นอยู่กับรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีคลังด้านเศรษฐกิจก็ขอมารองนายกด้านเศรษฐกิจแล้วก็รัฐมนตรีคลังด้วยว่าจะเป็นใคร ถ้ายังเป็นคุณพิชัยมันก็ยังพอมีความหวัง
ค่ะ
นะครับคือผมก็พูดไม่ได้อะว่าเศรษฐกิจมันจะดีขึ้นอ่ะมันมันยากอ่ะในปีนี้มันมีแต่จะฟุบลงเพราะว่า
ค่ะ
โอกาสที่ดิจิตอลวอลเล็ตจะมาก็อัพไปด้วยนะฮะ
ค่ะ อืม อืม
นี้กลับมาว่าแต่ที่มันจะได้แน่ๆก็คือเรื่องของเสถียรภาพรัฐบาลอ่ะมันจะอาจจะดูโอเคขึ้น
ค่ะ ค่ะ
อ่าพอมันจะดูโอเคขึ้นค่าเงินบาทในช่วงเวลานี้ก็มีโอกาสที่จะแข็งค่าต่อ เป็นไปได้สูงอันนี้คือที่มันน่าจะเกิดแน่ๆนะครับอย่างน้อยๆเราก็มีท่าให้เล่นอ่ะอย่างเช่นก็คือ short ค่าเงินบาท อ่า short ยู
แข็ง
เอส ดีที
short short ดอลลาร์อ่า
เอช บี ไปนะครับเพราะว่าค่า
short ดอลลาร์
อ่าก็ short ดอลลาร์เพราะว่ามันมีโอกาสเพราะอะไรเพราะว่าตัวดอลลาร์เองเนี่ยเห็นอย่างนี้เนี่ย
อืมอืม
มันมีโอกาสที่จะอ่อนค่าต่อเพราะว่า เอ่อตัวเลขเศรษฐกิจอเมริกาเนี่ยมันดูยังไม่ได้ดีแน่นอนมากนักเราดูได้จาก Economic Surprise Index เนี่ยที่ยังติดลบอยู่นะครับอ่าดอลลาร์ก็ยังดูมีความเสี่ยงในแน่ในโทนขาอ่อนบวกกับภาพของการ unwind carry trade มันอาจจะยังกลับมาอีกก็ได้ใครจะไปรู้นะครับก็
อืม
โดยสรุปแล้วอ่ะค่าเงินบาทมันก็ได้ดูเหมือนหน้า short นะฮะ ส่วนตัวหุ้นไทยเองเนี่ยพูดยากมากเลยว่าลองเลยดีไหม นะฮะ
<chuckles>
คือเพราะว่าอะไรเพราะว่า ข่าวมันก็จบแล้วไงที่เหลือเราก็ต้องรอดูอีกอยู่ดีโอเคการเมืองจบแล้วก็ไม่มีอะไรก็เปลี่ยนตัวนายก เอ่อคุณเศรษฐาอยู่ก็ไม่ได้เห็น impact อะไรอ่ะพอคุณเศรษฐาไม่อยู่เราก็ตกใจกันแป๊บนึงใช่ไหมเพราะไม่รู้ใครจะมาเป็นนายกใครไม่รู้ไม่รู้ว่าใครจะได้เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลเพราะว่าเรากลัวว่าคุณชัยเกษมก็มาไม่ได้คุณอุ๊งอิ๊งก็ไม่เอาอ่ะก็ต้องเอาไปให้บิ๊กป้อมหรือไม่ก็คุณหนูอนุทินแต่ตรงนี้ได้ข้อสรุปว่าอ่ะเป็นคุณอุ๊งอิ๊งเอาละนะฮะแล้วก็เป็นเพื่อไทยในการเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยภาพความเชื่อมั่นกับเสถียรภาพเนี่ยมันก็น่าจะยังโอเคแล้วไปต่อได้ในอีกสามปี นะครับหุ้นมันก็ตอบรับแล้วแต่ถ้ามันจะไปต่อนับจากนี้ก็ต้องเป็นเรื่องของความคาดหวังว่าแล้วเศรษฐกิจในประเทศมันจะฟื้นตัวได้ไหมนะครับมันยังต้องรอดูครม.ไงพี่มันเลยตอนนี้จะลองก็เป็นการลองแบบลองแบบกล้าๆกลัวๆลองได้ก็หาที่ออกเร็วๆอ่ะมันไม่ใช่แบบว่าจะขึ้นได้ยาวๆไง เออมันดูมันดูยังไม่แน่นอนอ่ะจริงๆนะมันยังดูน่าเสียวไส้อยู่นะครับ
อืม
อ่ะแต่ที่ถ้าเราจะเอาแบบสบายๆหน่อยก็ อาจจะไป hard call กับการ long call ในตัว เอส พี เอ็กซ์ กับ เอ็น ดี เอ็กซ์ ก็ได้
จริงเหรอ
อันนี้ก็ดูสบายๆเอออาทิตย์ที่แล้วเราเน้นที่ดาวโจนส์นะผมว่าผมเน้นที่ดาวโจนส์เพราะว่าผมเล็งว่าน้ำมันมันจะมานะครับอาทิตย์นี้ก็ทำไมถึง
ค่ะค่ะอืมอืม
เอส พี เอ็กซ์ กับ เอ็น ดี เอ็กซ์ มันยังดูน่าเอานะพี่พี่ไปดูไส้ในของ
ค่ะ
Magnificent Seven อ่ะเฮ้ย Google ยังไม่มาพี่
เออ อย่างอย่าง
เออ Google ยังไม่มาแล้ว Nvidia
เซเว่น
Nvidia อย่าลืมมันมีปลายเดือนนี้ประกาศงบ
เชื่อ
ใช่ไหมคือถ้ามันไม่มีอะไรอ่ะ
ค่ะ
เอส พี เอ็กซ์ อาจจะขึ้นทำ all time high อีกรอบหนึ่งก็ได้
อืมอืม
นะครับก็เป็นไปได้นะ
ได้
แล้วอย่าลืมว่าตอนนี้มันขึ้นมาเกิน หกสิบเอ็ดจุดแปด Fibonacci พี่ มันเกินแล้ว
ครับ อืม
ใช่ว่ามันมา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยมันอีกนิดเดียวอีกแค่ สามเปอร์เซ็นต์ ก็จะไปเทียบไฮเดิมอ่ะ
ค่ะ
เออมันก็ลุ้นได้ดิใช่ป่ะก็อาจจะ long call ก็ได้นะครับ
ค่ะ อืม
long call ตัว เอส พี เอ็กซ์ กับ เอ็น ดี เอ็กซ์ นะครับ C C สองห้าดีไหม
ครับ
C สองห้าศูนย์สาม ผมไม่แน่ใจว่า
อืมอืม
C สองห้าศูนย์สาม ยังนะฮะอ่าหรือไม่ก็
เป็น
C สองสี่หนึ่งสองอ่ะแล้วแต่อ่ะ
ค่ะ
นะครับก็ลองหาดูนะครับอ่ะก็ ก็มันดูมันดูเบสได้มันดูเบสได้มันดูเบสได้พี่เออ
อืม ได้ค่ะอ่ะส่วนหุ้นไทยแล้วพี่ปิงเอ่อตัวปตทเขาจะปันผลระหว่างการอีกแปดสิบตังค์รวมเป็นสองบาท เอ็กซ์ ดี ยี่สิบแปดเอ่อหุ้นตัวนี้เป็นยังไงต่อคะ
อ่าก็ก็หนึ่งในหุ้นที่เข้มแข็งนะฮะในกลุ่มปันผลนะฮะไปไปมาก็ sideway เป็นหุ้นแห่ง แห่งเขาเรียกว่าอุดมคติของคนชอบปันผลนะ
ค่ะ
คือเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาอยู่ที่เดิมอ่ะเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาก็อยู่ที่เดิมแล้วก็ได้ปันผลไป เรื่อยๆเอ้ยผมว่าโอเคเออมันเป็นเหมาะที่คนที่ชอบ cash cow ก็ต้องเอาเอาปตทนะครับก็เอ่อเอาตอนนี้ที่มันขึ้นมาไม่ดีไว้รองวดหน้าแล้วกันนะก็รอให้มันเมื่อไหร่ก็ตามที่มันลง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 มาใกล้ๆโลเดิมอ่ะก็ค่อยเอา
เอ็กดีให้เสร็จก่อน ค่ะ
เออเดี๋ยวมันก็วนกลับขึ้นมาเองครับดูจากธรรมชาติเขาแล้วนะครับ
สามสิบบาทอืม อืม ค่ะ ค่ะ
น่าจะดูดีนะครับส่วนหุ้นทิ่มตาในวันนี้ผมมองฮาน่าพี่เพราะว่าฮาน่าเนี่ย
ครับ อ่า
เออจริงๆแล้วมันไม่ได้มีอะไรเลย ไอ้ที่มันเริ่มลงเนี่ย
ครับอืม
มันเริ่มลงตามอะไรตามตามตอน Tech Sell Off ในอเมริกา แล้วก็ลงตามหุ้นอเมริกา แล้วที่มันลงต่อก็มีเรื่องการเมือง แล้วก็มาลงอีกทีมึงเมื่อวาน เพราะว่าเรื่องงบออก งบออกก็ไม่มีอะไรนะพี่ก็ in line แต่ว่ามันเป็น sell on fact อ่ะก็ปรับลดลงมา ทีนี้ที่มันน่าเอาก็เพราะว่า valuation มันได้ แล้วก็ เอ่อไตรมาสสามมันเป็นช่วงหน้า high ของพวกกลุ่มนี้อยู่แล้ว แล้วผมก็เชื่อว่างบ HANA ในไตรมาสสามมันจะโดดขึ้นมานะครับ บวกกับอะไรอีก บวกกับ tech ในอเมริกามันฟื้น อ้าวอย่างนี้เราก็เอาดิใช่ไหมก็ HANA น่าเล่นนะฮะ หรือจะเล่นเดลต้าต่อก็ได้นะครับ ก็แต่วันนี้ขอโฟกัสที่ HANA ก่อนแล้วกัน เพราะว่ามันลงมาเยอะนะครับ
อืมอ่ะอ่ะก็ตามนั้นนะฮะอ่ะก็คงไม่มีอะไรใช่ไหมคะพี่ปิงปิงฮัลโหล
เอ่อหมายถึงว่าไม่มีอะไรจะหือกับคุณอุ๊งอิ๊งใช่ไหมไม่มีครับ ไม่หือครับ
อ้าวถ้างั้นมีคำถามของพี่ม่อนนะอ่าพี่ม่อนอยากถามนิดนึง
เอาเลย <laughs> เชียร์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 
โอเคก็ก็มันโลกของเขาแล้วโลกของพี่ก็หมดละอ่ะ
อ่า อ่า
พี่จะถามว่า
อ่า
กรณีพี่ปิงเนี่ยพี่ปิงเป็นพ่อใช่ไหมถ้าหากคุณพ่อได้เห็นคุณลูกมีอำนาจเบอร์หนึ่งของประเทศมีวาสนาขนาดนี้คุณพ่ออยากจะอวยพรลูกอย่างไรหรืออยากจะพูดกับลูกอย่างไรอ่ะกรณีเป็นปิงนะไม่เกี่ยวกับเขานะถ้าลูกเราเป็นใหญ่เป็นโตอะเราจะพูดกับลูกยังไงลูก
อ่า เอ่ออำนาจเป็นเพียงแค่หัวโขนในบางเวลาพี่
ค่ะค่ะอ่ะฝากวันนี้ฝากลูกนะอ่ะฝากปันผลนะ
มันมีมาแล้วมันก็จะจากไป
อ่า
เออ เออ มันมีมาแล้วก็จะจากไปนะครับ แต่ว่าอันนี้คืออำนาจที่มันเป็นเพียงแค่หัวโขนหัวหัวโขนนะพี่นะฮะ แต่ว่าเอ่อข้อดีของการมีอำนาจคือเราสามารถใช้อำนาจในการสร้างเรื่องสร้างสิ่งที่ดีได้
ค่ะ
สร้างสิ่งที่ดีมากให้แก่คนอื่นได้
ครับ
แล้วคนอื่นจะจดจำเราในทางที่ดีนะครับ
อืม ครับ
ก็ถ้าผมเป็นพ่อใครแล้วเขามีอำนาจผมได้แต่บอกว่ายินดีด้วยกับสิ่งที่คุณจะได้รับนะฮะ แต่ว่าการที่คุณจะได้รับสิ่งนี้มาเนี่ย
ค่ะ
มันขึ้นอยู่ว่าคุณจะเลือกแล้วอ่ะจะเอาไปทำในด้านไหน ถ้าเกิดคุณทำสิ่งดีเพื่อคนอื่น สิ่งดีนั้นก็จะกลับมาตอบแทนคุณ ในวันใดวันหนึ่งอาจจะไม่ตอบแทนก็ได้แต่คนเขาจะจดจำคุณในทางที่ดีนะครับก็
อืม ครับผม
ให้ใช้อำนาจในทางที่ดีอะครับพี่ ถ้าผมเป็นผมนะ ผมก็จะบอกเขาในเรื่องนี้นะครับ
ครับ
อืม
อืมอ่ะลองดูนะ
หล่อไหมหล่อไหมหล่อ
หึ
หล่อหล่อเอ้ยจริงๆถ้าเป็นลูกผมผมก็จะพูดอย่างนี้จริงๆพี่เออช่วงนี้นี่ผมเป็นพวกอ่อนโยนขึ้นเยอะ
เหรอ อืมอืม โอ้โอเค ไม่ก็ถถามในฐานะอะเดี๋ยวลูกเราก็ต้องเติบโตไงเออแล้วพี่ปิงก็ต้องสนับสนุนลูกยังไงถูกไหม
เออเออเออว่า อ่า
อืมอืมอ่ะลองดูนักทุนกับเรื่องราว
มันถ้าเวลาลูกถ้าลูกเราโตอายุถ้าอายุสามสามสามสิบเจ็ดอย่างเงี้ยพี่จริงๆแล้วอ่ะเราได้แต่เป็นกำลังใจให้แล้วก็
ชีวิต อืม
อวยพรแล้วก็ เออเขาเรียกว่าเนี่ยบอก บอกบอกทาง ชี้อะไรเล็กๆน้อยๆให้ฟัง ใช่ไหมผมว่าเพราะว่าคนอายุสามเจ็ดแล้วอาจจะคิดอะไรได้เยอะเพียงแต่ว่าบางครั้งอาจจะลืมลืมเรื่องหนึ่งเช่นเฮ้ย
ค่ะ ค่ะ
อำนาจมันมี มันมีมันมีสองด้านแหละนะฮะมันมีทั้งด้านที่ถ้าใช้ผิดมันก็ผิดอ่ะนะครับแต่ถ้าใช้ดีอ่ะผลที่เกิดจากความดีนั้นนะมันก็ยิ่งใหญ่ไม่ยิ่งใหญ่ยิ่งกว่า
อืมอืม
ใช่ไหมก็ ให้ตั้งใจทำแล้วกันฮะเป็นกำลังใจให้
ค่ะได้ได้อ่ะ
นะครับ
ก็ลองดูกับชีวิต
อืม
ในแต่ละบริบทในแต่ละช่วงระว่าเวลาและช่วงยุคอ่ะก็ได้ยินได้ฟังได้ได้รู้จักกันไปนะขอบคุณมากกับพี่ปิง อ่ะให้กำลังใจพี่ปิงให้กำลังใจขอบคุณค่ะเรื่องราวก็เป็นเรื่องอ่ะ
ครับครับสวัสดีครับพี่
จะเป็นคุกหรือคุกอะไรก็ว่ากันนะคะนักทุนเพราะจริงแล้วอะ อ่ามันเป็นเจนของเขาจริงๆนะถ้าพูดถึงนะฮะเวลาอยู่ที่บริษัทก็เหมือนกันนะฮะเจนเราก็อีกเจนหนึ่งนะเจนอีกรุ่นหนึ่งเขาก็มีความคิดความอ่านก็ต้องรอดูประเทศของเราต่อไปนะประเทศชาติไม่ใช่ของเล่นจริงๆค่ะก็ก็ไม่ใช่ของเล่นนะเป็นของ